อ่ะ ก็เคยขึ้นตรงไหนล่ะ ก็หันกลับมาขึ้นมาฝั่งนี้สิ เออ ความพยายามอะเดี๋ยวก็ขึ้นได้เองแหละ อืม เสียงร้องนะ แม่ว่าหนูเคยขึ้นตรงนี้ อ๋อ แล้วขึ้นตรงนั้นแล้วมันจะไปชั้นบนได้ยังไงอ่ะ เคยขึ้นตรงไหนล่ะ อ๋อ ก็เคยขึ้นมุมนั้นน่ะ เออ หนูก็ขึ้นไปตามมุมสิ ถ้าหนูจะไปอย่างนั้นหนูก็ไปไม่ได้หรอก หนูก็ต้องขึ้นตามมุมโน้นน่ะ เออ ไต่เหล็กขึ้นไป ไม่ต้องร้อง เออ ไต่ขึ้นไปสิ เออ นั่นแหละ ไต่ตรงนั้นแหละ ไต่ขึ้นไป ไม่ต้องกระโดด กระโดดไม่ได้หรอก ตัวมันไม่ลอยขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ขึ้นได้ ดู ดูความพยายามของเขาสิ จุดหมายคือสูงสุดนั่นนะ เห็นไหม ความพยายามนั่น เอาปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปเลย ปีนได้ มุมนั้นแหละ ปีนขึ้นมุมนั้นแหละ เออ ปีนขึ้นไปสิ ตัวไม่ได้เล็กอ่ะ เข้าไปทางไหนนาน ล่วงมาแล้วอ่ะ ตัวมันไม่ได้เล็กอ่ะ แม่บอกว่าเอาปีนข้างนอกยังไปปีนข้างในอีกอยู่ <laughs> ยังไม่หยุดนะ ยังจะขึ้นไปชั้นข้างบนนู่น แล้วใครทำของแม่ร่วงลงมา ฮะ อืม เดี๋ยวมันติดกองตรงนั้น ถ้าจะกระโดด กระโดดได้นี่ กระโดดไปอีกฝั่งตรงโน้นน่ะ เห็นไหม กระโดดตรงนั้นได้ น้องกระโดดข้ามไปฝั่งโน้นก่อน แล้วน้องก็ค่อยกระโดดกลับคืนมา เออ เห็นไหม กระโดดได้ อย่างนั้นก็ยืนขึ้นตรงนั้นแหละ มุมนั้นแหละ เออ ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปได้ไหมอ่ะ เออ ขึ้นไปเหยียบตรงนั้นก็ได้ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนโน่น ไม่งั้นก็กระโดดขึ้นไปเลย ความพยายามเขานะ เดี๋ยวเขาก็จะไต่ขึ้นไปชั้นบน ไม่หยุดอยู่ชั้นนี้หรอกนั่น เห็นไหม เห็นไหม น่ะ ขึ้นไปแล้ว โน่นแหละ ไม่ใช่ธรรมดานะเด็กคนนี้อ่า <laughs> ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เอาตัวเองเข้าไปในรังเลยนะ ไปเปิดกล่อง ฝากล่องแล้วก็ยัดตัวเองเข้าไปข้างในรังนั่นแหละ <laughs> ไม่ดื้อเลยค่ะลูกฉัน ดูเถอะ ดูเอาเถอะ ไม่ดื้อเลยค่ะ ดู ดู <laughs> เห็นไหม ความพยายาม ตอนนี้เข้าไปอยู่ในรังขนมละ เห็นไหม ขนมสีฟ้าๆ เข้าไปอยู่ข้างในนั่นแหละ ถ้าไม่เชื่อนะ ยกลงมาให้ดูก็ได้ <laughs> มันดื้อจริงๆ